ดูนี่มันใหญ่ๆูอ้อันนี้มาเบบีรูน้มาลอนลี่กอเเลยจี่ใช้น้องลอริจ้าปอบีดาไอเจกิงอ่ะเอาจพวกเคเป็นโตุก็เขจะก้างกสุดตอไก็ิมหวนะก็บู่วไทยเลไอจนรอไอทำม้นแต่ตโอ้ยอ่าเชียวโอ้ยดอปาลู กู <c bio> ้ชาบีโอ้โหถอชบ๋อนชเอไข่มุกใหญ่ๆอันนี้อไข่มุกลุอ๋อิดก้อันนี้มันอันมีลูกหัวเลยว่าลูกหัวเป็นนะกู้ชาีแล้วก็ไปจนนั่จะไปเปียนนั่งโอ้ดูมา

你这叫能搞的？我哩那什么多、啊？我钓，我单不要单说，就那种鱼啦，养鱼上钩就好，养<都>